โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Anatomy of a Fall นะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นหนัง จากเวที Cannes Film Festival นะครับ ก็คือเทศกาลหนังเมืองคานที่แบบเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นในช่วง เดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ชนะรางวัลใหญ่อย่าง palme d or อันนี้ผมอาจจะออกเสียงสำเนียงฝรั่งเศสผิดนะ ก็อาจขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับว่า ไม่ได้อยู่ในเรดาร์เท่าไหร่เลย เพราะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะแบบมันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ ผมรู้สึกว่ามันพอมันแนวดราม่าปุ๊บอะโอ้โห มันดูแบบไกลตัวแล้วแบบยิ่งเป็นแนวแบบที่เข้าไปอยู่ในศาล เรื่องการไต่สวนอะไรพวกนี้ ผมรู้สึกว่าหัวข้อพวกนี้มัน ไม่รู้อะผมรู้สึกว่า อยู่ในมือคนที่ดีอะ ไม่รู้จะทำออกมาดีหรือเปล่า แต่หลังดูเรื่องนี้จบ ผมรู้สึกว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ เนื้อเรื่องอะผมรู้สึกว่า ก็ตามชื่อครับ มันเกี่ยวกับการร่วงหล่น Anatomy of a Fall ตามชื่อเลย ก็เรื่องนี้จะเป็นมาแนวแบบ Who Done It เรียกว่าอะไรอะสืบสวนคดีฆาตกรรม ซึ่งผมก็หวั่นๆอยู่ว่าแบบตอนแรกแบบโอ้โห ทำไมเขาถึงได้รางวัลทำไมเรื่องนี้ถึงได้รางวัลใหญ่ที่สุด แต่ว่าหลังดูจบอะผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังที่ดีมากๆนะมันมีข้อคิดที่ดี ให้ พาเรากลับบ้านอะแบบติดตัวเรากลับบ้านไปด้วยอะ ทั้งแบบ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าเรื่องนี้คืออะไร ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันคล้ายๆเรื่อง Marriage Story ของ Noah Baumbach แล้วก็ ที่มี Adam Driver แล้วก็ Scarlett Johansson แต่เรื่องนี้มันเล่าในสไตล์แบบ Who Done It แล้วก็มาผสมกับ เรื่องราวใน คอร์ตหรือว่าเรื่องราวใน ชั้นศาลครับ ซึ่งโอ้โห คืออย่างที่ผมบอกมันค่อนข้างเป็นห่วงว่าแบบ เฮ้ยมันทำเรื่องแบบเรื่องราวไต่สวนในศาลน่ะปกติอะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอินน่ะดูแล้วแบบอาจจะยังง่วงๆไปบ้าง แต่ว่าเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า ยอมรับว่าไต่สวนเยอะนะครับ พูดไม่ทันก็เยอะ แต่ว่าดูรู้เรื่อง แต่ว่านี่ไม่ใช่หนังสำหรับทุกคนนะครับ แต่ว่ามัน ผมรู้สึกว่ามันพา เราเริ่มต้นตั้งแต่1ถึง10 10ก็คือท้ายเรื่องนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมรู้สึกว่ามันเล่าออกมาได้แบบ ง่ายมันเลือกที่จะเล่าแบบง่ายๆแล้วเราก็อินตามแล้วก็มีลูกเล่นในการเล่าที่แบบ การใช้มุมกล้องที่โดดเด่น แล้วแบบมีสไตล์อ่ะคือบางจุดแบบมัน คือรู้เลยว่าแบบผู้กำกับคนนี้ มีของอะแต่ว่าต้องออกตัวก่อนว่าผมยังไม่เคยดูหนังของ Justine Triet อันนี้ผมอาจจะออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมรู้สึกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ทำออกมาดีมากๆ ก็วันนี้ก็ผมก็ไปดูรอบสื่อนะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ไม่เคยเอาเป็นว่าส่วนตัวผมอะผมยังไม่เคยเจอแบบ นักแสดงเข้ามาให้คำสัมภาษณ์แบบ Q&A ผมก็นั่งฟังอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ได้ยิน เรื่องราวในเบื้องหลัง แล้วเราก็เข้าใจ เรื่องราวมากยิ่งขึ้นครับ สรุปก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ภาพรวมก่อน มาที่ข้อดีข้อเสียครับ ขอเริ่มที่ข้อเสียกันแล้วกัน ข้อเสียสำหรับผมก็คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่พูดไวครับ พูดไวมันค่อนข้างใช้แบบ พลังงานจาก เราเยอะพอสมควร ดูแล้วแบบโอ้โหยอมรับว่าออกโรงแบบเหงื่อแตกก็มีอ่ะ ผมเชื่อว่า บางคนอาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้ก็เลยก็ได้ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้ตอนดูตัวอย่างอ่ะหรือว่าโปสเตอร์อ่ะมันเหมือนแบบหนังสไตล์ ตามหาตัวฆาตกรแบบ Knives Out Hercule Poirot ไตรภาคของ Hercule Poirot ที่แบบ เน้นไปที่การสืบสวน แต่เรื่องนี้คือ สืบสวนเราได้เห็นแค่ประมาณ 15% มั้ง ที่เหลือเป็นการแบบไต่สวน เน้นไปที่ความสมจริง นะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นกับผมก็คือ มัน อาจจะเป็นเพราะผมเหนื่อยออกมาก่อนดูมั้งไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า ผมรู้สึกว่าบางจุดมันตัดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบยืดยาวขนาดนี้ยอมรับว่าแบบบางช่วงในตอนไต่สวนน่ะมีหลุดนะมีหลุด ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ข้อดีก็ผมก็พูดไปเยอะแล้ว นักแสดงอ่ะ เล่นดีทุกคนนะไม่อันนี้ไม่ได้หยาบคายนะครับผมรู้สึกว่าขนาดหมายังเล่นดีเลย เหมือนแบบผ่านการฝึกมา ผ่านการฝึกมาดีแล้วแบบเราได้เห็นแบบโอ้โหมีฉากแบบ ไม่สปอยแล้วกันแต่ว่าผมรู้สึกว่า ขนาดหมายังเล่นดีอ่ะไม่ได้ดูถูกนะ ทั้งตัวละครเด็กตัวละครนางเอก แล้วก็ตัวละครแบบ อัยการทนายผมรู้สึกว่าอัยการอ่ะ เล่นดีมากนะเล่นจนทำให้เราเชื่อว่าแบบเอ้ยนี่คือแบบคนที่เราต้องเกลียดจริงๆแบบคนที่เราต้องแบบเอ้ย ต้องออกโรงมาแล้วแบบเอ้ยอยากกระโดดถีบอ่ะ ผมรู้สึกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้อ่ะ ทีมงานแบบ ที่คัดเลือกรางวัลอะเลือกผมรู้สึกว่าเรื่องประเด็นที่หนังจะเล่าครับผมรู้สึกว่าประเด็นมันเป็นประเด็นที่ใกล้ตัวมาก มันเป็นประเด็นที่ บางจุดอะรายละเอียดมันเยอะมากทั้งประเด็น ครอบครัวประเด็นการเล่าเกี่ยวกับเชื้อชาตินิดนึงนะนิดนึงแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับ จะเรียกว่าเพศสภาพนิดนึงแล้วกันผมไม่ได้สปอยนะอันนี้ผมบอกคร่าวๆก่อนว่าเข้าไปแล้วอ่ะคุณจะต้องเจอกับอะไรแล้วก็รวมไปถึงการ เกี่ยวกับแบบสภาพจิตใจ จิตเวชอะไรประมาณนั้นอ่ะ มีอะไรอีกอ่ะผมรู้สึกว่าผมพูดไปเยอะมากดนตรีในเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากครับมันอาจจะเน้นแบบโทนเดียวไม่ใช่ โน้ตจะเรียกว่าเพลงเดียวก็ได้ไหมก็คือเพลงสามไม่ประมาณ 4-5 เพลงอ่ะ แต่ว่าเป็นการใช้ที่แบบคุ้มแล้วแบบไม่รู้สึกแบบสิ้นเปลืองอ่ะ ก็ Anatomy of a Fall ข้อดีผมรู้สึกว่าผมพูดไปเยอะมากแล้วก็ ผมพูดข้อดีบางส่วนไปแล้วในคลิปจาก ในช่อง Sit to See นะก็เดี๋ยวไปดู คลิปนั้นได้ครับเดี๋ยวน่าจะลง ไล่เลี่ยกันแหละ สำหรับ Anatomy of a Fall ก็เป็นหนังที่ สำหรับผมก็ คู่ควรนะครับคู่ควรกับ palme d or จากงาน เทศกาลหนังคานส์นะครับแต่ว่า ยอมรับว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในหนังที่ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับ เพราะว่าดูไปอ่ะมันพูดเร็วมากแล้วก็ยิ่งไม่ได้ดูถูกว่า ผมไม่ได้ดูถูก ภาษาฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าภาษาฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในภาษาที่พูดไวมากๆทำให้แบบโอ้โหแล้วแบบซับวิ่งไวมากไม่ได้ผิดที่ผมนะแต่ว่าผมรู้สึกว่า ไม่ได้ผิดที่หนังแต่ว่าผมรู้สึกว่าผิดที่ตัวเองมากกว่าแหละว่าแบบ เรา ตั้งใจฟังแล้วแต่ว่าอาจจะยัง มีหลุดบ้าง ก็แล้วก็ผมรู้สึกว่า คำว่า fall เนี่ย มันขยายออกมาได้ดีมากๆมันขยายออก แล้วก็อธิบายไปทุกแง่ส่วน สมกับคำว่า ชื่อคำว่า Anatomy ในชื่อหนังครับ ถ้าให้วัด Anatomy of a Fall กับ 3เรื่องหลังแล้วกัน ของงานจากเทศกาลเมืองคานส์ ต้องบอกกันว่า3เรื่องหลังนี้ผมไม่ได้ดูเรื่องเดียวนะมี และปีล่าสุดก็คือ Triangle of Sadness Titane แล้วก็ Parasite ในปี 2019 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมช่างมันไปก่อน สามเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ ไม่ได้ตลาดเหมือน Parasite กับ Triangle of Sadness ผมไม่ได้ดู Titane บอกไปแล้ว แต่ว่าเป็นหนึ่งในหนังที่ผมชอบให้เรียงความชอบ Parasite Anatomy of a Fall แล้วก็ Triangle of Sadness อันนี้เรียงลงนะ ก็ Anatomy of a Fall 14 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ